สวัสดีครับ ผมนายปฏิพลบุญประเสริฐนะครับ ผมอยู่ห้องชว4/6นะครับรหัส091ครับ วันนี้ผมจะมาทำการ calibrate valve positioner ให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนครับ จะมี current standard source นะครับ air supply นะครับ regulator นะครับ แล้วก็ positioner แล้วก็ control valve นะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเปิดเครื่องกันก่อนเลยนะครับเราเริ่มเปิดจากตัว air supply ก่อนนะครับ เปิดลมเข้านะครับ จากนั้นนะครับเปิดเครื่องCurrent Standard Source นะครับ ให้เอาสวิตช์นี้ขึ้นกด on นะครับ แล้วกดปุ่มตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราให้มาปรับที่ตรงนี้นะครับ ให้เป็น 18 มิลลิแอมนะครับการเพิ่มแรงจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ให้ดูเลขที่ตัวหน้าปัดตรงนี้นะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็น 18 มิลลิแอมนะครับ อยู่ที่ต่อไปนะครับ เราจะมาปรับที่ regulator นะครับ ปรับให้เป็น 3 บาร์นะครับ หรือขั้นต่ำคือ 3 นะครับ มากกว่า 3 ก็ได้นะครับ ให้หมุนไปทางขวานะครับ ให้ดูที่หน้าปัดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ 3 บาร์แล้วนะครับ ครับเราจะมาขันที่ positioner นะครับ ข้างบนนะครับ ให้หันไปที่ดาวนะครับโดยการหันไปทางซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ค้างไว้ประมาณ 3 วินะครับ นี่ครับแล้วจากนั้นนะครับ ให้เอาขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับตัว control valve ก็จะรับค่าเป็นต่ำสุดและสูงสุดนะครับให้รอประมาณ 3 นาทีนะครับเราจะข้ามไปหลังจาก 3 นาทีเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรารอมา 3 นาทีเสร็จแล้วนะครับ เราทำการให้ตัว positioner นะครับทำงานอัตโนมัติไป 3 นาทีนะครับ เราจะมาทำการสอบเทียบจริงกันเลยนะครับในการสอบเทียบจริงครับ เราจะดูจากกระดาษที่อาจารย์ให้มาครับนี่ครับเริ่มมาครับให้ปรับค่ากระแสไฟฟ้าครับ ไปที่ 4 มิลลิแอมป์ครับ การปรับนะครับให้ดูที่หน้าปัดนะครับ และปรับที่ปุ่มนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการดูค่าที่ได้นะครับ ค่า stem travel position นะครับ ให้ดูที่ตรงนี้นะครับ ขีดนี้คือขีด0นะครับ ขีดที่2นี่คือขีด5มิลลิเมตรนะครับ ให้ดูจากขีดครับ ขีดแรกนะครับ เราได้0นะครับ เราก็จะบันทึกไปที่0นะครับ ตามกระดาษที่เราบันทึกเราจะได้0นะครับ ต่อไปนะครับ 25% จะให้เราปรับไปที่8มิลลิแอมนะครับ เราก็จะปรับไปที่8มิลลิแอม โอเคครับ8มิลลิแอมแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่เดิมเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นที่ขีดที่2นะครับ นั่นคือ5มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ นี่ครับ ที่เราบันทึกไปครับ5มิลลิเมตรตรงเป๊ะเลยนะครับ ต่อไปเป็นอันที่3นะครับ เป็น 50% ครับ ก็จะเป็นที่12มิลลิแอมนะครับ เราก็เริ่มปรับกันเลย โอเคนะครับ 12มิลลิแอมแล้วนะครับ เราก็มาดูที่เดิมครับ นี่ครับ 10มิลลิเมตรนะครับ เราก็ดูที่กระดาษเราบันทึกถูกต้องแล้วนะครับ เราจะเป็นต่อไปเลยเป็น 75% นะครับ ก็คือปรับไปที่ 16มิลลิแอมครับ โอเคครับ 16มิลลิแอมเป๊ะแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่เดิมเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นที่ขีดที่4นะครับ ก็จะเป็น 15นะครับ กระดาษที่เราบันทึกไว้นะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ 15มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปที่ 100% นะครับ ให้ปรับเป็น 20มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ลองปรับดูเลย นี่ครับ 20 เป๊ะแล้วนะครับ เราก็จะมาดูที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นไปที่ 20มิลลิเมตรพอดีนะครับ เป็นขีดที่ 5 นะครับ ตามกระดาษที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม 20มิลลิเมตรนะครับผม ต่อไปครับ ให้ทำการปรับค่าย้อนกลับนะครับ ไปที่ 75% นั่นคือ 16มิลลิแอมนะครับ เรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ 16 มิลลิแอมเป๊ะแล้วนะครับ เราก็กลับมาดูที่เดิม เห็นไหมครับ ค่าก็ย้อนกลับมาที่ค่าที่เคยอยู่นะครับ เราก็มาดูว่าตอนที่เราบันทึกไว้ เราบันทึกไว้ 15 มิลลิเมตร ตรงเป๊ะเลยนะครับ 15 มิลลิเมตรครับ เป็นขีดที่ 4 พอดีนะครับ ตรง 15 นะครับ โอเคครับ เราจะไปดูกันที่เปอร์เซ็นต์ต่อไปครับ ให้ปรับกลับมาที่เปอร์เซ็นต์ที่ 50% ครับ ก็คือ 12 มิลลิแอมป์นะครับ มาดูเลยครับ โอเคครับ 12 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็กลับมาดูที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ขีดที่ 3 ครับ 10 มิลลิแอมป์ครับ ตรงตามที่กระดาษเราได้บันทึกไว้เลยนะครับ 50% ครับ 12 มิลลิแอมป์ 10 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วกลับมาที่เดิมครับ ต่อไปครับจะเป็น 25% นะครับ กลับไปที่ 8 มิลลิแอมป์นะครับ นี่ครับ 8 เป๊ะแล้วนะครับ เราก็จะมากลับมาดูที่เดิมเหมือนเดิม นี่เลย เราจะกลับไปที่ขีดที่ 2 นะครับ นั่นคือ 5 มิลลิเมตรนะครับ เอามาดูกันว่ากระดาษที่เราบันทึกผลนะครับ เป็นตามจริงไหม นี่ครับ 25% 8 มิลลิแอมป์ 5 มิลลิเมตร ถูกต้องนะครับ ต่อไปคือการกลับไปที่ 4 มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่าคือ 0% นั่นเองนะครับ โอเคครับ ค่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้นะครับผม โอเคครับ นี่ 4 มิลลิแอมป์นะครับ เราจะมาดูที่เดิมครับ นี่ครับ ก็จะกลับมาที่ขีดสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ หรือคือ 0 นะครับผม แล้วมาดูว่าที่เราเขียนไว้ถูกไหมนะครับ ก็คือ 0% 4 มิลลิแอมป์ครับ ได้ 0 มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของการสอบเทียบนะครับ Valve Positioner นะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ใครที่อยากเรียนรู้ก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับควรจะมาทำการสอบเทียบทุกๆ 6 เดือนนะครับ ไม่งั้นค่าของอุปกรณ์จะทำการคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็ตอนที่ทำการสอบเทียบ calibration valve positioner นะครับ ไม่ควรทำสายหรืออะไรหลุดนะครับ ไม่งั้นจะทำให้อุปกรณ์ภายในเสียหายนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ